แล้วเฮาก็โซโล่ โซโล่ลาบนะครับ กำเดียวก็แหลกแล้วนี่ สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม เปื้อนๆ วันนี้มื้อเย็นของเฮาครับ ซื้อกุ้งมานี่ครับ นี่ เปื้อน เมนูวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลาบกุ้งครับผม ลาบกุ้งครับ พอดีผมไปหันในเพจน้องคนนึ่งครับ ตี้เปิ้นอยู่เกาหลีนะครับ จื้อเพจอย่างเดียวจ๋ำได้ อบแป้เนี่ยครับ เปิ้นลาบกุ้ง ผมว่าเออ เหมาะ ใค่อยาก ผมหันแล้วผมใค่อยาก เดี๋ยวผมจะลองเยียะพอครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปลาบกุ้งกั๋นเปื้อนๆ ไปกั๋นเลยครับ ไป แดดร่มลมตก ฮ้อนแง้ว <laughs> ลาบกุ้งครับผม เปื้อนๆ แกะหัวมันครับ นี่ แกะหัวแล้วก็ลอกเปลือกครับผม วันนี้ไปกาดมาครับ กุ้งไซส์ใหญ่ๆ บ่ค่อยมีครับ มีก็ไซส์น้อยกั๋นเลย เออ น้อยก็น้อย น้อยตังน้อยนะครับ <laughs> ซื้อมาลาบกิ๋นคนเดียว บ่มีใผกิ๋นตวยครับ เมนูนี่นะ บอกเลย <laughs> เขาบ่มักกั๋นเนาะ จะใดเขาบ่เกยกิ๋นกั๋นเนาะ เฮาคนเมืองครับ ต้องอะแดปต์หื้อได้ครับ <laughs> จะแหลงกั๋นเด้อ ลาบกุ้งนี่นะ จะหมู่จะจาผ่อเด้อ <laughs> นี่เปื้อนๆ แกะเปลือกมันออกครับ การแกะเปลือกมันมี 108 วิธี เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ใครครับ โบ โบ เราจะใช้วิธีที่ 88 ก็ได้นะครับ <laughs> คนดังเปิ้นอู้เฮาก็ก๊อปปี้ครับ <laughs> มันมีตั้ง 108 วิธี เข้าใจไหม นี่ครับ ใครสะดวกวิธีไหนก็ต๋ามนั้นเลยครับเปื้อนๆ ส่วนผมสะดวกจะนี่ครับ นี่ก็ วิธีแกะตี้ป้อแม่หื้อมานะครับ มือนี่กะ <laughs> มันเป๋นยากอย่างนี้ หันก่อ แยกไว้นี่ก่อน นี่ครับเปื้อนๆ ตัดหนวดมันหน่อยครับ หนวดยาว หนวดว่องไว้หน่อย ตัดหนวดกับไอ้เนี่ยครับ หนามแหลมๆ มันเนี่ยครับ เขาฮ้องอย่างนี้ นี่ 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 เนี่ยครับ แหลมๆ เนี่ยเปื้อนๆ กกออกไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปทอดครับ หัวมันนี่นะ ทอดกับลาบเขา ไหนๆๆ ตัดก่อน มาเปื้อนๆ เอาเส้นหลังมันออกนะครับ การเอาเส้นหลังมันมี 108 วิธีนะครับ ผมจะใช้วิธีที่ 70 <laughs> นี่ พี่โบมันบอกไว้ครับ <laughs> โบไม่ชอบ นั่นน่ะ <laughs> นี่ครับ เขียวอึดลึด ขี้กุ้ง ติดมือมันนะ นะครับ เอาออกไป วิธีตี้นึ่งเป๋นไดนะครับ เปิดๆ <laughs> บอกผมกำลอง <laughs> โอ้ย ฮ้อน อยากน้ำซ่าเย็นๆ เนาะ เมนูนี่มันต้องกับเนี่ยแต๊นะ นี่ครับเปื้อนๆ ล้างมันหน่อย ก่อนจะไปลาบ นี่ครับทุกคน หอมขาว หอมแดง เขียว ไฟอ่อนๆ ครับเพื่อนๆ เจียวให้หอมเลย กลิ่นหอมมากครับ นี่ครับทุกคน ทีท่าจะได้แล้วครับ ตักเลย ตักเลยครับ หอมเจียวเขาครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ ไหม้แล้วมันจะลำครับ เดี๋ยวน้ำมันนี่เดี๋ยวผมจะผัดหัวกุ้งต่อครับผม นี่ครับทุกคน ก่อนประกอบครับ เป่าหน้าพัดลมนะครับ อย่าแตก ฮ้อนขนาด ลำปางนี่ โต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  เพื่อนๆ นี่ครับ คั่วน้ำพริกลาบเอาเลยครับ นะ เพิ่มความหอมครับผม เมนูนี้มันต้องหอมๆ ครับ คั่วพริกลาบไป ไฟอ่อนๆ ครับ ถุงเดียวปอครับ เพราะว่ากุ้งมันน้อย บ่ปอ มีถุงครับ คั่วไปก่อน เอาละครับ ปอแล้วครับ ไป ลงกระทะ นี่ครับเพื่อนๆ ทอดครับผม ทอด กระทะตะเกียครับ คั่วหอม คั่วพริกลาบนะครับ ก็มาทอดหัวกุ้งครับ ลาบกุ้งครับ คือของเม็ดของ ต่อไปกับไฟอ่อนๆ แล้วกันเพื่อนๆ ดูครับ ดูครับ ไฟแฮงเลย เพิ่มความกรอบครับผม พอแล้วครับ ตักเลย หัวกุ้งทอดกรอบ มาทุกคน นี่ครับ ผักไผ่ หอมด่วน ต้นหอม ผักชีครับ นะ ซอยเลย เอาซอยแบบสายเขียวอะ <laughs> นี่ครับ ซอยเลยครับ ถ้าซอยสายเขียวนี่มันจะละเอียดยิบเลยนะครับ บางเลยครับ เอาซอยธรรมดาครับ <laughs> นี่ ผักกับลาบของเขาครับ ซอยเรียบร้อยครับ มา มาทุกคน ลาบกันเลยครับ ก่อนอื่นก็โขลกก่อน เรื่องลาบนี่ไว้ใจผมครับ เนี่ยมันแล้วครับ ลาบจิ๊นนี่นะ อันนี้ลาบกุ้งครับ <laughs> โขลกไปก่อน แล้วเฮาก็โซโล่ โซโล่ลาบนะครับ กำเดียวก็แหลกแล้วนี่ ลาบสัก 50 กำนะ เดี๋ยวผมเพิ่มความเน็ตกำเพื่อนๆ นี่ หอมขาวครับ หอมขาวใส่กำ เน็ตลาบจิ๊นนี่นะ ลาบครับ เดี๋ยว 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 เพื่อนๆ ลืมอย่างครับ ผีเขียง อ่ะ เพื่อนๆ ผีเขียงหน่อย โอ้โห ได้ยินเสียงครับ ปิดไปหน่อย หมดแล้ว แล้ว น้ำสา น้ำสา มา โอ้โห มา เดี๋ยวรอกัน เพราะว่าคนเปิ้นวิจัยมาแล้วครับ เวลาคนกิ๋นเนี่ยครับ เปิ้นหื้อเอาฟองออกก่อนครับ มันจะไก่ในต๊องครับ ลาบรอไปแล้วครับ เหนียวๆ เลยครับเพื่อนๆ มา ได้ตี้ละ ผมมาผีเขียงครับเด้อ เพิ่มความเหนียวครับทุกคน เพิ่มรสชาติ เกลือป่นครับ ไปใส่นักครับ บางทีพริกลาบเขาอาจจะใส่เกลือมาแล้วครับเพื่อนๆ ทุกคน เราจะทำการโชว์ปิ้นเขียงครับ ดูนะ แน่ แน่ <laughs> ปอ ปอ เดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ได้กินนะ อย่าไปลีลานัก <laughs> มา นะ ซี้นกุ้งเขาครับ ขี้เขียงนี่ไปใส่นัก <laughs> นะ ได้ละ แล้วก็ พาก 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 นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกำ คอแห้ง นี่ครับทุกคน พริกลาบลงไปเลย แล้วก็ผักของเฮานะครับ ลงไปเลย คนกันครับ ลาบกุ้ง ก็โทษ โทษ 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 เปิ้นซากุ้งกั๋นเนาะ เฮาลาบกุ้ง เหนียว เดี๋ยวคว่ำนี่มันกำโชว์ก่อน <laughs> เฮีย บางคนเขาก็ใส่น้ำให้มันเหนียวๆ นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มความเหนียวหน่อย น้ำหมักของเขาครับ เพิ่มความหนัว ดอก หนัวขึ้นมาทันที เป๋นไงครับ อยู่ในต๊องครับ อยู่ใส่กั๋นหมดครับ <laughs> ปิ้นพร้อมกั๋นเหรอ เดี๋ยวก่อน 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 ก่อนอื่นก็ มา จิ้มมากั๋นก่อนครับ กับผักกับลาบของนี่ครับ มา จิ้มก่อน จิ้มก่อน จ๋างยังหัวหมู มาเด้อ โอ้ ลาบกุ้ง ทุกคน ลาบกุ้งครับ เนาะ นี่เกือบลืม อันนี้ไว้โรยหน้า วางอยู่ข้างมือแต๊ๆ โอ้ เหมาะครับ หวานจวก หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ มาทุกคน จัดจานกันเลย ลาบกุ้งเฮาครับ โอ้โถ โถ โถ มา นี่โรยผักให้หน่อย แล้วก็หอมเจียวครับ เชฟกระทะลุ <laughs> นี่ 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 แล้วก็ท็อปปิ้งเฮาครับ ผ้ากุ้ง เออ ผ้ากุ้งว่ะ ลาบกุ้งครับ ใส่ไปเลย กินได้หมดครับทุกคน นะ ก็นั่นไว้กับน้ำลำไยผม นะ นี่ครับทุกคน ลาบกุ้งของเฮาครับ มาครับ มาเด้อ ข้าวแลงกันครับ มา ปั้นข้าวนึ่ง ตรงขะลง โอดลาบ ลาบกุ้งเฮา คือเปื้อนๆ เหนียวติดมือขนาดครับ โถ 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 เอาเด้อ มากุ้ง หอมแม่มืออีกนะ หอมมือขาว <laughs> ลำแต๊นะเพื่อนๆ ลาบกุ้งครับ มาทุกคน กินข้าวแลงครับ มาเด้อ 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 กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ นี่ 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 ที่เล่นข้าวนึ่งไปกำละ ใครชอบสุกก็ไปคั่วครับ แต่ผมนี่ขอดิบแล้วกันครับ <laughs> ผักไผ่ เหมาะ สุดยอด เมนูนี้ ขอบอกเพื่อนๆ เมนูนี้ลองไปเยียะดูครับ หันเพจของน้องเปิ้นเยียะแล้วก็ โอ้โห น่ากิ๋นขนาด ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมขอลองเยียะกำ น้องเปิ้นก็บอก จัดไปเลยปี้ แลงนี่เลย เอครับ จัดเลยครับนี่ น่ากิ๋นมากครับ ลำตวยเมนูนี่ ลาบกุ้งครับผม จะใดก็ฝากติดตามเพจครับ ครัวเมืองรถม้าครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนครับ เมนูนี้ครับ ลาบกุ้ง ลำแต๊หนา บอกเลย แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ